นนกุลโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นชวนเอ๊ะ หลังแฟนคลับแห่จิ้นกับนางเอกรุ่นพี่แอฟทักษอรงานนี้ถูกโซเชียลแห่ถามรูปนี้ใครถ่ายให้ เรียกว่าเป็นข่าวร้อนแรงข้ามคืนเลยทีเดียว หลังจากว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยอย่างทิม พิธาโพสต์ภาพร่วมเฟรมนางเอกสาวแอฟทักษอรพร้อมหน้าลูกๆของทั้งคู่พร้อมแคปชั่นที่ว่า Good to see you today แถมฝ่ายหญิงยังตอบกลับด้วยว่า เช่นกันค่ะดีที่พี่พิมกับปีใหม่ได้เจอกันด้วย ทำเอาแฟนคลับด้อมส้มและชาวเน็ตที่ตามเชียร์คู่นี้กรี๊ดลั่นเลยทีเดียว แต่ต่อมาดันมีคลิปวิดีโอ ที่ทำให้ความจิ้นต้องสะดุดกับโมเมนต์แอฟทักษอรเดินเคียงคู่มากับพระเอกหนุ่มรุ่นน้อง นนกุล และพูดคุยกันอย่างสนิทสนมโดยทั้งคู่ได้มีโอกาสร่วมงานกันในละครเรื่อง หารักด้วยใจเธอ ที่รีเมคมาจากซีรีส์จีน Find Yourself นั่นเอง นนกุลโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นชวนสงสัย หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็กลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงสนั่นโซเชียลทันที ทำเอาแฟนๆที่เชียร์ให้แม่แอฟมีหนุ่มคนรู้ใจนั้น แบ่งออกเป็นสองฝั่งบางส่วนเชียร์เพื่อนสนิททิมพิธาส่วนอีกด้านก็เชียร์หนุ่มรุ่นน้อง นนกุลเรียกว่าเคมีของแอฟทักษอรก็เข้ากันได้ดีกับหนุ่มๆ ทั้งสองก็ว่าได้ล่าสุดหนุ่มนนกุลได้มีความเคลื่อนไหวโดยการเข้าไปคอมเมนต์ใต้รูปของแอฟทิมพิธา ด้วยอีโมจิรูปยิ้มปิดปากจนทำชาวเน็ตสงสัยหนักอีกทั้งต่อมายังโพสต์ภาพของตัวเอง พร้อมระบุแคปชั่นว่าคนถ่ายบอกให้แอคหนาวหนาวหน่อย The one take the photo said act like it's cold here ซึ่งมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากอาทิตื่นมาเช้านี้ฉันยิ้มทำไมไม่รู้ใครถ่ายคะ รอรูปคู่พี่แอฟอยู่นะน้องนนท์แถลงด่วนใครถ่ายให้คะ เห็นคลิปเมื่อวานแล้วเด้อตอนแรกจิ้นกับอีกคนตอนนี้จิ้นกับแม่เด้อ 5,555 เขาไปด้วยกันอักเป็นต้นงานนี้เรียกว่ากระตุกต่อมความเผือกของใครหลายคนท่ามกลางกระแสจิ้นแอฟนนกุลที่กำลังมาแรง พระเอกหนุ่มก็ยิ่งเพิ่มความน่าสงสัยมากยิ่งขึ้น ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการโปรโมทซีรีส์แบบอ้อมๆหรือจะเป็นการบอกใบ้ความสัมพันธ์หรือเปล่าคงต้องรอดูกันต่อไป